โอเคครับ ตอนนี้ก็ 6:14 นาทีอยู่ที่สนามบินดอนเมืองฮะ วันนี้ก็จะไปงานวิ่งขอนแก่น 21 นะฮะ ไฟล์อยู่ที่ 7:20 ก็ กินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องไปเจอแล้วถ่ายทีตอน ถึงสนามบินขอนแก่นแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินขอนแก่น 9 โมงแล้ว ตกรถไป กำลังหาทางไปอยู่นะฮะเดี๋ยวไปเจอที่ เซ็นทรัลขอนแก่น ตอนนี้ประมาณ 9:50 นาทีนะครับ อยู่ ตรงเซ็นทรัลนะฮะตรงฝั่งประตูเมืองขอนแก่นนะฮะ ห้างยังไม่เปิดอ่ะยังเข้าไปเอาบิ๊บไม่ได้ เดินเล่นแถวนี้ก่อนแล้วนะ ครับตอนนี้ประมาณ 10:30 ฮะไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้ว ยังคิดไม่ออกว่าหลังจากรับบิ๊บเนี่ย จะไปไหนต่อ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับไปที่ เซ็นทรัลขอนแก่นนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ อยู่ที่ชั้น 5 หน้า ขอนแก่นฮอลล์นะ หน้าฮอลล์นะฮะ รับบีบเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ 11:20 นี่ครับตอนนี้ก็ประมาณ เกือบบ่ายแล้วเหลือเวลาชั่วโมงก่อนที่ไป เช็คอินที่พักนะ โอเคมาถึงห้องแล้วนะฮะ อยู่ที่โรงแรมโฮปอินขอนแก่นนะฮะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงบ่าย 2เลย เดี๋ยวสัก 4 โมงเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ อากาศโคตรร้อน เดินไปไหนไม่ค่อย สะดวกเลย เดินไปไหนก็อากาศร้อนนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวลองดู 4 โมงแล้วกันว่าครับตอนนี้ก็ ประมาณ 6 โมงนะ หลังจากหลับไปประมาณ 3 ชั่วโมง โอ้ตอนบ่ายก็ แดดเนาะอากาศมันร้อนจริงมันไปไหนไม่ค่อยได้นะ บึงมันกว้างมากเลย เดินสักแป๊บแล้วเดี๋ยว ไปไม่ได้ไม่เดินตลาดก็ ไปหาอะไรกินต่อนะฮะ ว่าพรุ่งนี้ปล่อยตัวตี 4นะ ตี 2ก็ต้องตื่นละ เดินเล่นตอนนี้อยู่ที่ตลาดต้นตาลนะฮะไปเดินเล่นสักแป๊บนึง อาจุ้ย ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ก็เตรียมชุบ เสร็จละ พรุ่งนี้ตื่นตี 2:30นะ เพราะว่า สตาร์ตตอนตี 4นะ ก็เดี๋ยวบวกเวลาเดินไปด้วยนะฮะ ห่างจากที่นี่ประมาณไม่เกิน2โลก็ถือซะว่าวอร์ม โอเคเดี๋ยวถ่ายต่อ วันแข่งนะฮะ ในตอนนี้ตี 3:30นะ เหลือครึ่งชั่วโมง เพิ่งวิ่งจากโรงแรมมา เดี๋ยวไปฝาก
เอาละครับหลายท่านอาจจะมาขอนแก่นเป็นครั้งแรกบางทีนาฬิกาของท่านเนี่ยนะครับยังไม่จับ
59 นาทีกับอีก 26 วินาทีครับ 10 9 7 5 4 3 2 1 ขอใจเป็นการนะครับสำหรับการแข่งวิ่งฮาล์ฟมาราธอนจังหวัดขอนแก่นหรือว่า KK21 นะครับในระยะทาง 21.1 กิโล เมตรจากโรงเรียนภูเวียงด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีมงานฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็ตั้งใจจะให้นักวิ่งทุกท่านนี้วิ่งรอบผ่านประตูเมืองนะฮะมีเชื้อชาติต่างๆ 28 ประเทศทั่วโลกครับรวมไปถึงนักวิ่งทั้งหมดกว่า 4,000 คนนะครับ นี่ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจการส่วนเลยครับผม ครับ แต่ละท่านนะครับมีกิมมิคนะครับมี วิธีการวิ่งของแต่ละท่านเอง
ตอนก่อน ปล่อยตัวตี 4นะฮะ เปิด ดูอากาศว่ามันจะ ร้อนขนาดไหน ดูมาแล้วประมาณ 30 องศา ร้อนเอาเรื่องนะฮะ ส่วนถนนในตอนช่วงแรกที่เข้ามิตรภาพเนาะก็ ถนนกว้างฮะยังไม่มีปัญหาเรื่องแบบ ที่เข้าถนนมิตรภาพเนาะก็ถนนมันกว้างอะก็ ตอนช่วงแรกอะยังไม่ได้เกาะกลุ่ม มากขนาดนั้น นะฮะ แต่ที่จะมีปัญหาตอนก่อนปล่อยตัวเนาะก็คือ เรื่องห้องน้ำนะมีอยู่ที่เดียวเลยนะฮะ ต้องต่อแถวรอประมาณแบบเกือบ 20 นาทีกว่าจะได้เข้านะ ส่วนเรื่องปัญหา อากาศร้อนเนาะ ก็ 30 องศาก็ ถือว่าร้อนอะอย่างเมื่อวานที่ ช่วงบ่ายๆเนี่ย นอนไปประมาณ 3 ชั่วโมงก็ ยังร้อนอยู่เลยนะ ยังมีอาการเพลียแดด นึกว่าตอนเช้า จะ อากาศมันจะเย็นลงบ้างไม่ได้ช่วยเลยนะ มาวิ่งในตอนเดือนมีนาที่ โคตรร้อน แล้วก็ตรงช่วง 2 กิโลนะ มี ปัญหาก็คือท่อประปาแตก ก็เลยต้องมี เบี่ยงหลบขวา บ้างนะ ส่วนเรื่องการปิด ถนน การปิดช่องทางจราจรนะฮะ ก็ไม่ได้ปิดได้ 100% นะ เรายังถนนโดยเฉพาะถนนในเมืองก็ ในแต่ละแยกเขาก็ต้องแบบรีบข้าม ตอนตำรวจเขาโบกให้รถหยุดนะฮะ ถนนบางแยกอาจจะต้องแบบวิ่งเร็วนิดนึงเพื่อข้ามหรือไม่ก็
สู้ครับ 3 กิโลเมตรเลขผ่านไปแล้วครับ 3 กิโลเมตรผ่านไปแล้วเหลือแค่ 18
ถ้าถึงจังหวะจริงก็ต้องหยุด เพื่อให้รถข้ามนะฮะ แล้วก็ด้วย เวลา cut off
โอ้มันร้อน
ของสนามนี้เนาะ เท่าที่ดูอย่างกิโลเมตรที่ 3 ก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ก่อน cut off นะฮะ ก็เท่ากับว่า cut off ที่ประมาณเพจ 10 ก็ถ้าคิดจะเดินอย่างเดียวก็คง โดนตั้งแต่ cut off แรกแล้วนะฮะ ตอนนี้ผ่าน4 โลแล้วนะฮะ อยู่ เข้ามาใน พระมหาธาตุ ตอนนี้ประมาณ 29 นาที
หลังจากวิ่งเข้าตัววัดพระมหาธาตุนะก็จะวิ่ง ไปทาง บึงแก่นนครนะฮะวิ่งวนรอบ ตั้งแต่กิโลเมตรที่4กว่าๆจนถึง ออกมาที่กิโลเมตรที่ประมาณ 7-8 นะ ถึงกิโลเมตรที่5 checkpoint นะฮะ 34.18 นาที วิ่งรอบบึงนี่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ มันจะเริ่มตั้งแต่กิโลเมตรที่8เป็นต้นไปนะฮะ แล้วก็ตอนวิ่งรอบบึงเนาะก็ วิ่งมาเจอหมอเคนด้วยนะฮะ ตั้งแต่วิ่งรอบบึงมานะมันก็จะมี ถนนบางช่วงที่ ไม่มีไฟนะฮะ มันเข้าไปในเมืองก็มีบางช่วงที่ ยังไม่มีไฟ แล้วก็บวกกับ ต้องข้ามแยกที่ถนนไม่ได้ปิด 100% นะ ก็เลยต้อง เร่งสปีดเพื่อ ออกจากแยกรีบวิ่งออกจากแยกนะฮะ
โอ้ตอนนี้ผ่านมา8 โลนะ ตอนนี้กำลังจะหาทางเข้าห้องน้ำนะ เริ่มไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ประมาณ 8.6 โลนะถ้าจำไม่ผิดที่หยุดเข้าห้องน้ำไปนะฮะ ก็ วิ่งต่อไม่ไหว ก็เลยเริ่มเดินแล้วตั้งแต่กิโลเมตรนี้ นะฮะ
ไปเร็วๆนะ หมดไปอีก
ก็หลังจากวิ่งจากถนนกลางเมืองมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายกำลังจะเข้าไปทางบึงทุ่งสร้างเนาะ ผ่าน checkpoint ตรง 10 กิโลนะฮะ ก็วิ่งสลับเดินไปบ้าง
ตอนนี้ผ่าน 10 โลแล้วนะ 75 นาที ตอนนี้หยุดเดินมาประมาณโลนึงละ ไม่น่าจะไหวครับ ลองเทคอาจจะถ่ายแบบ ลองเทคจะถ่ายแบบเป็นตัดเป็นช่วงๆนะฮะ ตอนนี้อยู่ถนนตรงบึงทุ่งสร้าง
ส่วนทางที่จะเข้า วิ่งรอบบึงทุ่งสร้างก่อนหน้านี้มันจะต้องไป ทางด้านหลังวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะแต่ว่าคราวนี้เหมือนกับวิ่งผ่านหน้า สวนบึงเลย แล้วก็ไปยูเทิร์นที่กิโลเมตรที่ 14เอา นะครับแล้วก็ออกจากบึงตอนกิโลเมตรที่ 17
ตอนนี้เดินประมาณ 12 โลจะครึ่งนะฮะ
ทางรอบบึงนี้ก็ ไม่ได้สว่างบางช่วงนะฮะเหมือนกับที่ทางวิ่งที่ผ่านมานะฮะ ก็จะวิ่งยาวไปจนถึงกิโลเมตรที่ 14 แล้วค่อยยูเทิร์นต่อนะฮะ
ตอนนี้ 14 โลนะฮะ จุดยูเทิร์นของบึงครับ เกือบ 2 ชั่วโมงอะ ไม่ดีเลยเนี่ย
ตรงอย่างเดียวค่ะ ตรงซ้ายอย่างเดียวค่ะ
โอ้ตอนนี้เหลือ3 โลนะฮะ วิ่งสลับเดินมาแล้ว ตอนนี้ผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่ง <sighs> โอ้มีปัญหาเรื่องท้องเนี่ย
ตอนนี้ก็เหลือ 3 กิโลเมตรสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้เข้ามาที่ถนนหน้าเมือง เรื่องเนินนี่ ตรงถนนนี้น่าจะเป็นเนินที่สูงที่สุดแล้ว เพราะว่า ตั้งแต่กิโลเมตรแรกที่วิ่งมามันจะเป็นเนินดูค่าความชันแล้วมันจะเป็นเนินลงซะมากกว่า อันนี้จะมีแค่เนินเดียวที่ ค่าพุ่งขึ้นมานะ แล้วก็ หลังจาก ออกมาจากบึงแล้วเข้ามาถนนในเมืองนะ ก็ ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วก็ การวิ่งข้ามถนนก็จะเริ่มยากขึ้นนะ เพราะว่า รถเริ่มเยอะขึ้นนะตอนเช้า อาจจะต้องสปรินต์เพื่อข้ามแยกหรือไม่ก็ต้องหยุด ตามที่ เจ้าหน้าที่โบกให้หยุดนะฮะ
นี่ เหลือโลสุดท้ายแล้ว ทำได้
ตาทางสดใสจริงๆครับเมื่อกี้เขาวิ่งจริงหรือเปล่านี่ ชิวจริงๆอย่าลืมยิ้มให้ช่างภ ของเราด้วยนะครับ เข้าเส้นชัยด้วยใบหน้ารอยยิ้มยิ้มแย้มด้วยนะฮะ
เอาครับยังเหลือเวลาอีก1 นาที 30 วินะครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้าสัก3 ชั่วโมง
นี่ครับตะเกียงไดโนเสาร์ครับผมครับ
สัก 3 ชั่วโมงครับ
ของแท้
สัก3 ชั่วโมงครับผมอีก1 นาที
โอ้หมดสักที ทัน3 ชั่วโมงนะ เดินไปประมาณ7 โลได้ 7-8 โล โอเคเดี๋ยว เอาของก่อนนะกินข้าว โอเคครับก็ เดินออกจากงานแล้ว ครับ จบแล้วนะขอนแก่น21เกือบไม่ทัน3 ชั่วโมงนะ โอ้วิ่ง10 โลแล้วหมด แม่เสียดายนะ ตอนนี้เดินมาถึงศาลหลักเมืองแล้ว เดี๋ยวจะเดินกลับโรงแรม โอเคตอนนี้ประมาณ 11 โมงจะครึ่งนะฮะ ก็ เดี๋ยวไปออกเช็คเอาท์แล้ว เดี๋ยวไป หาอะไรกิน ไปเดินสักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่า จองไฟล์บิน 4:10 น.นะ คิดว่าถ้าเตรียมตัวมาดีกว่านี้น่าจะแบบ ยิงยาวได้ประมาณ 2:10 อาจจะได้ แต่ แต่เตรียมเรื่องท้องมันไม่ดีนะฮะ น่าจัดงานเนาะ ถนนก็ไม่ได้ปิดได้ 100% นะ ถ้าวิ่งแบบ ช้าๆสายๆอาจจะแบบต้องมีการเบรก ต้องเบรกรอให้รถผ่านไปบ้างนะฮะ ถ้าตอนแบบสายๆนะ แล้วก็จุดให้น้ำ ก็โอเคนะสำหรับทุก2 โล แต่ว่าจุดแรกๆอะที่คนจะ ออกันเนี่ยทีมเขาคง ทำไม่ทันนะฮะ แต่ช่วงหลังๆนี้ก็โอเคมันยังพอกระจายตัวไปได้นะ ส่วนเรื่องห้องน้ำนี่ก็หลายจุดก็โอเคดีมันยังพอ mark point ไว้ save ตัวเองได้นะฮะ รอดไป เดี๋ยวต้อง check out แล้วเดี๋ยวจะ กลับกรุงเทพนะฮะไปตัด clip ต่อ กำลังคิดอยู่ว่า ปีหน้าเนี่ยน่าจะมาแก้มือ ใหม่หรือขอนแก่น10เดี๋ยวอาจจะต้องมา เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะฮะ เพราะว่าคงไม่ได้มาขอนแก่นบ่อยหรอกนะฮะ โอเคลืมไปเลย เดือน3นี้น่าจะ ไม่มีจบแค่งานนี้แล้วมั้งขอนแก่น21 เดี๋ยวดูปลายเดือนไม่น่าทัน ไม่น่าลงอะไรทันละ แล้วก็ เดือน4 เดือน4นี้น่าจะเว้นไปเลย เว้นไว้ให้แบบ เทรนนิ่งนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเจอกันที่เดือน5นะฮะ เดือน5ก็มีงานใหญ่หลายงานอัดกันมานะ ที่จริงงานมันเริ่มตั้งแต่ปลายเดือน4แล้ว ประมาณ 28 เมษายน มีอยู่2งานที่เห็นอยู่ แต่ว่าน่าจะลงอีกทีน่าจะเป็นเดือน5เลยนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นงานอะไรเดี๋ยวค่อยโพสต์ต่ออีกทีนะฮะ โอเค clip นี้จบแล้วนะฮะ ถ้าคนดูชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะฮะ ก็แค่นี้ก่อนนะฮะ ไปแล้วฮะ เจอกันงานต่อไป